สวัสดีครับขณะนี้ ท่านกำลังรับชมช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว ซึ่งมีรายการดีๆให้ท่านชมครับ วันนี้ นางเอกนำรายการของเราได้แก่ สาวนุ้ยครับ วันนี้สาวนุ้ยครับจะพาไป เล่นกับจารย์อ๊อดครับผม สาวนุ้ยพาไปครับในพื้นที่แถวนี้ครับเธอจะหูจักครับ แต่ว่าก็ต้อง ถาม
Google Map ค่ะ Google Map เท่านั้น
ถามสิริคือเก่า อ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้เราจะไป เล่นกับจารย์อ๊อดนะครับได้ข่าวว่าอยู่ที่บ้านสุขเกษมครับ ผมก็ไม่เคยมาครับแถวนี้ครับ ก็เลยให้คุณนุ้ยครับพาไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับได้ยินข่าวว่า จารย์อ๊อด ขุดสระครับวันนี้ โอเคครับเดินทางเข้าถึงเป้าหมายครับ ไปแล้วครับ คนสวยนำทางครับวันนี้ ได้คนสวยมานำทางครับ เขตนี้ถ้าผมมาถ่ายเนี่ยถ้าผมไม่รู้จักผมก็จะให้ คุณนุ้ยครับนำทางเพราะว่า เขาเป็นเจ้าของพื้นที่ครับเขารู้จักนะครับ ทำอะไรนี่คุณ ฮะ ได้อิหยังมากิน
โอ้ยอย่าปัดไปขอรถน้ำทั้งหลาย ไม่ยังก็ได้
สวัสดีครับคุณแม่
อ่าหวัดดีลูกหวัดดี
ครับมหามูครับมหามู
จ้ะ เวลาเรียกว่านักกีฬาลูกตกสาจะเนี่ย
ฮะ ยันไม่โคยันตกสาเตะ อ๋อ มื้อนี้ซุปเปอร์ยาวใส่เสียสี อ่าแคลซี่ครับ แต่ว่ามันแคลซี่นะครับ สี
เราไม่นุ่ยใส่เสียกีฬามากไหม
<laughs> โอ้โห ทำอะไรครับนี่จารย์อ๊อด ทำอะไรครับนี่ ขุดคลอง โอ้โห งานฟาร์มหมูครับ โอ้นี่เจ้าแก่ครับเท่าแก่มาแล้วครับ สวัสดีเท่าแก่
ไว้มาทำอะไรครับ
ครับ
เอาของอากาศแล้วเปลี่ยนเล่ากัน
ฮะ ของอากาศเอา เป็นได้โจ๊กเขาดีปะ โจ๊กเขาดีกว่าเก่าปะ
เอาอยู่
ฮะ อ๋อ เฮ็ดให้ไหมอ่ะ โอ้นี่ นี่ก็ช่อง YouTube เหมือนกันครับนี่
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วัฒนหอดมาจ้ะ
ครับ ซื้อซ่องนี่ยังก่อน
เสียโบ๊ทเสียทีเจริญทรัพย์
โอ้เศรษฐีเจริญทรัพย์
ฝากด้วยนะคะ
ครับผม
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เอากล่องขึ้นลายโตแท้
<laughs> หลายตัว
อันอันนี้ช่องอะไรคะ
สาวดั้มซิ่งสีบุญเรืองค่ะ
อ๋อสีบุญเรือง
อืม อันนี้
อันนี้ช่องอะไรนะคะ
อันนี้เจ๊แฟง
เสียโบ๊ทเสียทีเจริญทรัพย์ค่ะ
เออ
เจริญทรัพย์
เศรษฐีเจริญทรัพย์
โอเค
นี่ซื้อทีมงานเพิ่นล่ะ
มือไม่มือไม่เพิ่งเฮ็ด
หนูกับมือไม้คือกัน
บ่
ถ้าลังมือกูก็ได้ลงให้ไปก็ลงทางมือ
เฮ็ดไม่ไม่กับตัวไอ
ก็แบบ ที่ว่าเป็นบ้าเลย
มีแต่ช่องผู้สาวครับ ช่องผู้สาว สาวน้องบัวลำพู สาวๆเขาจะไปกิน ขนมจีนครับ เดี๋ยวพามาเล่นกับจานออสซะหน่อยครับวันนี้ครับ ทำคลองขุดคลอง ขุดซ้ำนี่ป่ะครับ บ่เลิกกันป่ะ
ว่าเจ้าเจียวแหลมให้บ่เอามันจะว่าเจียวลอกหน้า
ฮะ
ว่าเจ้าเจียวแหลมมาใส่ให้มันบ่
อืม
แล้วเจ้าปีมาใส่มาขุดหินบาดแล้วมาถือหินอันนี้
หินตัวนี้
หินเหรอ
โอ้อาดขุดหินน่ะ แถวนี้มีแต่หินเนาะ
หินเหรอ
มีแต่จังสี่เล่นปะ
แล้ว
เอาล้านหิน อ๋องากๆเลย โอ้งัดหินครับ
เอ็มเคร้อยเอ็มเคร้อย เคร้อย
อ่าจานออดงัด งัดอย่างเดียวครับ เอ้ย อ่าเนี่ย มีใบเล็ก โอ้ พอละจาน เหลือต้นปุ้งกี้วะ จานออดลุยงานชั่วโมงนะครับก็เลย หยุดไม่ได้ครับช่วงนี้ครับ ลุยอย่างเดียว อ๋อ ห้องง้างๆเลยครับ
ก็คือหายแก
สวยแบบนั้น
หันมาเบิ่งด้วย
สวย
สวัสดีค่ะ
เจ๊ใหญ่ของทีมงานเศรษฐีเจริญทรัพย์ครับ
ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เสี่ยโบ๊ทเศรษฐีเจริญทรัพย์นะคะ ฝากด้วยค่ะ
เจ๊มาแฟงครับแม่นปะ
ฝากแฟงแตงโม
โอ้ชโยอยู่ใส่คุณเดชโยอยู่
เจโยบมีขอบคุณค่ะ
แล้วค่ะกินขนมจีน
นี่สายกินครับสายกิน สายกินจะกินขนมจีนนะครับ กินให้มันอ้วนๆลดพุ่นนะ นี่ยังคนเลี้ยงยังเนี่ย
เอามากิน
ฮะ
เรามี
นี่คืออะไร
แหนแหนแดงแหนแดง
เอาอย่าง ไล่แดงยังกันบ่ฮะ
เกือบว่า อุ้ยมันหนาไงเนาะเอาต่างกับบัวได้สัก
เอา หายข้อสงสัยกันไปผมเคยเห็นคนพูดกันมาเยอะครับว่า อะไรนะเขาเรียกว่า ไล่แดงไล่แดงยังบ่
ขายปลาน้อยครับ
นี่บ่ครับ
ครับผม
อันนี้มันบ่เนี่ย
ขายปลาน้อยครับปลา
นั่นแหละนั่นแหละ
ฮะ
น้อยที่ที่ที่บอกขึ้นมากนี่ ผม บ่มีปลาครับ
มันสิเป็นพืชแม่นบ่เนี่ย
อย่าไป
ครับผม
คืออีตอกนี่บ่
เอาเขาต้องไปเฮ็ดบด บดให้มันละเอียดแล้วก็ หว่านลงไปให้ปลาปลา ปลาที่ ที่เจริญพันธุ์ครับ
โอ้ มันสิใหญ่ขึ้นกว่านี้บ่เนี่ย
ไงครับ
ขยายพันธุ์ไปเรื่อยคือกันแม่นบ่
ครับผมต้องขังไว้ครับ
คันว่านั้นมันสิกระจายไปเลยบ่
กระจายครับ
ปลากินเบิดแล้ว
กินหมดเลย มันคือผักตบชวานะมันไปครับ
โอ้ มันก็เป็นพืชชนิดหนึ่งแม่นบ่เนี่ย
ครับผม
ครับเบิ่งอยู่ในเฟซเขาว่าหมูก็กิน
แล้วมันมี
เพิ่นว่าเอาไปลงคอกกบว่าสิให้มันซนว่าซั่นกบกินเบิดเลย เพิ่นว่าสิให้มันซน ผม
เพิ่งเคยฮะ ของหลัง
ได้ล่ะ
เอากระรุ่นแห้งเนาะ
ตัวรุ่นอิหยังล่ะ
อันนี้กี่หมื่นคะ
อันนี้สามหมื่นเก้า
เออ นั่นแหละ